ให้งานนี้เกิดขึ้นมากเร็วที่สุด เขาคอยอยู่ คุณบอกพี่งานที่คอยงานนี้
ตั้งตั้งแต่วันแรกที่เข้าโรงพยาบาลจนถึงวันนี้คือคุณอาชาลีเข้าโรงพยาบาลมานานแค่ไหนแล้วคะ
เดือนครึ่งแล้วค่ะ
อะไรนะ
เดือนครึ่งค่ะ เดือนครึ่ง ประมาณสี่สิบห้าวันแล้วกัน
ก็ทรงๆทรุดๆอยู่อย่างเงี้ย
ทรงทรงสุดๆเห็นเห็นตอนแรกที่
ค่ะ
ดีขึ้น
หนึ่งจักรวาลบอกว่าวันนี้คุณอาจะอาจจะได้มาแต่วันนี้ก็คือ
อ๋อมาไม่ได้ค่ะเพราะว่ายังไม่ค่อยรู้สึกตัว
ค่ะ
กำลังใจของครอบครัวเป็นยังไงบ้างคะพี่ดา
ก็ ก็ ก็
พยายามทำใจ
พยายามทำใจ
ค่ะ ซึ่งก็อายุท่านก็เก้าสิบเก้าแล้วนะ เก้าแปดเก้าเก้าแล้วก็ถือว่ามากที่สุดแล้ว อาวุโสที่สุดใน วงการเพลง แล้วก็เป็นภาพยนตร์ พี่งานที่ไม่ใช่เป็นแต่เพลงอย่างเดียวนะคะ ยังเป็นผู้กำกับ แล้วก็เป็นดารา นักแสดงด้วย พี่งานนี้มีหลาย ในตัวของพี่งานมีหลาย หลาย หลายแขนง หลายแขนงในตัวเอง เพียงแต่ว่าพี่งานเนี่ย ไม่ว่าเพลงของหนังเกือบทุกเพลงของโคลิเซียมพี่งานแต่งทุกเพลง ของคุณคมคดีแต่งทุกเพลงเลยค่ะ เพราะเราทำหนังบู๊พี่งาพี่งาจะรู้ ไปทำบทพี่งาก็ไปด้วย ไปไหนพี่งาก็จะไปด้วยทุกครั้ง เมื่อเวลาเราไปทำบททุกๆครั้ง ยามที่ท่านแข็งแรงเนาะ แต่เวลาผ่านไปไม่เร็ว ค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณค่ะ มีอะไรน้อง
เดี๋ยวถาม
เนาะ
พี่บินนิดนึง ฝากถึง พี่บินค่ะในในฐานะศิลปินเนาะพี่บินวันนี้ก็จะได้ขึ้นร้องเพลงด้วย มีโอกาส
ผมในฐานะนะครับเอ่อเคยร่วมงานกับ คุณครูชาลีแล้วก็ในฐานะเป็นลูกหลานคนหนึ่งก็ว่าได้นะครับเพราะว่าอายุของ เอ่อคุณอาชาลีนี่เก้าสิบเก้าแล้วจะร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญ ของพวกเราพี่น้องประชาชนชาวไทยหรือว่าวงการบันเทิงทุกคนต้องจารึกและ จดไว้ในใจเลยนะครับว่า บทเพลง หลายบทเพลงนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนที่เอา บทเพลงของลุงชาลีเนี่ยนะครับที่ประพันธ์ไว้เนี่ย ทุกวันนี้ก็ยังอมตะตลอดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่ากำลังใจทุกๆท่านที่มาในวันนี้นะครับ หรือว่าที่ไม่ได้มาเนี่ยให้กำลังใจอยู่ทางบ้านเนี่ยกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญครับผมว่าน่าจะต่ออายุของ คุณอาชาลีได้อีกเยอะมากๆมายนะครับเพราะว่าจากที่ทั้งพี่พรนะครับทั้งภรรยาของชาลีไปให้กำลังใจจับมือไปรู้เลยว่าความสุขนะครับ อยู่ที่ใบหน้ายิ้มแล้วก็มีความสุขนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้จะยังไงกันแล้วแต่นะครับทุกคนมารวมกำลังใจช่วยครูชาลีกันนะครับวันนี้ ครับผม
ความตั้งใจเรายังเหมือนเดิมว่าถ้าอายุถึงร้อยปีเมื่อไหร่ถึงล้าน
เหมือนเดิมครับผมผมตั้งใจเลยครับถึงแม้ว่าจะไม่ถึงยังไงผมพยายามให้ถึงแล้วแล้วแล้ววันนั้นจะมาถึงเนี่ยผมว่าแค่ข้ามไปให้ให้ให้เกินไปสักนิดนึงผมว่าโอเคผมจะไปมอบให้แล้วนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ให้คุณชาลีนะครับผมตั้งใจมาเมื่อสามปีที่แล้วที่ผมพูดไว้แล้วผมก็จะทำจริงๆนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่าลุงชาลีจะเห็นแค่แค่ร้อยล้านบาทไม่ใช่พยายามให้กำลังใจเอาให้คุณชาลีให้เกินร้อยไปให้ได้นะครับผมเพราะฉะนั้น วันนี้ครับ ผมว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณชาลีพ้นจากตรงนี้ไปได้แล้วกลับมามีชีวิตปกติเหมือนเดิมครับ
โอเคนะคะ